เย้ นี่ครับทางหนีของเรา เป็นชิ้นแล้วก็ติดไฟอยู่บนพื้น ชิบหายทำไมล็อตต้องโดนทุกอย่างเลย
Lara! Lara! Come on! Come on! Ah!
It's them.
Ah!
Rob! Rob! I can't do this without you.
I'm sorry, Lara. I'm sorry. You can do this. You're a Croft.
ชิบหาย เฮ้ยร้อนร้อนกู
Are you okay, Lara?
Is she okay? Because it's all about Lara, isn't it? Have you forgotten that she's the reason we're here?
That's not fair, Reyes.
You're right. I shouldn't have said that. It's just Roth. I don't know what we're gonna do without him.
Let's just find someplace safe and make preparations. He died as a warrior. We'll send him on as one.
That old P T boat on the beach. I should be able to fix it up.
It's worth a shot.
It doesn't matter. We're not getting off this island.
Come on, Lara. Don't talk like that. We just gotta regroup, come up with a plan, you know?
You just don't get it. Any of you. Something won't let us leave.
Something? Lara, you need sleep.
Look, I'll be the first to admit that I usually go in for the weird stuff, but this place is off the charts.
I'm not dying here. I'm fixing that boat and we're leaving.
You know this island isn't right, Jonah. I know you do.
All I know is that we can't use logic to understand this place. I know you think your instincts are a weakness, but they're a strength. Trust them. We need you, Lara.
The big man's right.
I can't leave him yet. I need time.
You know where we'll be. Come down when you're ready. We won't go anywhere without you.
Keep us close. Roth, what am I gonna do?
You've got great instincts, girl. You've just got to trust them.
No one leaves. The storms. They're linked to the power of the Sun Queen. That's what's stopping us leaving. The monastery has a ritual chamber. If that's what the Storm Guard are protecting, the answer to stopping the storms must be in there. Hmm. A hidden river entrance. <sighs> The boat. I'm going to use it to go inland to the ritual chamber.
เอาล่ะนะครับ หลังจากปรับปืนอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะไปกันต่อแล้วนะครับ หลังจากนี้จะเป็น disastrechalala Lab Serious แล้วนะครับ จริงมันก็ serious จริงๆนะครับ หลังจากที่ <laughs> คุณพี่ลอตนะครับ ตายเพื่อลาล่าขนาดนั้น แต่ผมว่าตอนนี้พี่ลอตก็น่าจะอยู่บนสวรรค์แล้วนะครับ อย่างน้อยก็เป็นสวรรค์เล็กๆของลูกผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่จะได้เอ่อ ซี พี อาร์ ลาล่านะครับ ก็แบบเออ ไม่ไม่ไม่อะไรหรอกครับคือเอ่อพี่พี่ล็อตนะครับเขาได้ตายอย่างเอ่อลูกผู้ชายตัวจริงนะครับตายในขณะที่กำลังรบเพื่อ <coughs> ช่วยสาวน้อยหรือจริงๆแล้วก็คือเป็นคอมแรดเพื่อนร่วมรบของเขาคนหนึ่งนะครับ อันนั้นมันเศร้าจริงๆแหละคือก่อนหน้านี้ล็อตก็ช่วยเรามาตลอดนะครับแล้วเราก็ช่วยล็อตมาด้วยยังจำได้อยู่ว่าล็อต <laughs> ล็อตมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เรานะครับต้องไปมุดอีถ้ำหมานั่นนะครับเสร็จแล้วก็ให้เราดูภาพขาแย่ๆของมันนะครับ เออแต่ตอนนี้มันก็ไม่อยู่แล้วนะครับ หลังจาก
Quietly, Lara. Oh, shit.
ชิบหายแล้วไงครับ นี่คุณต้องเจอหมาป่าอีกแล้วเหรอเนี่ยนี่เป็นว่าผมบ่นเกี่ยวกับหมาป่าใช่ไหมเนี่ย
Find anything?
อ๋อไม่ใช่หมาป่าเออโอเคว่ะ ไปต่อก็ได้
Too damn dark. It could be
ลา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 
You sure they're here?
แย่แล้ว แย่แล้วแย่แล้ว
Just climb a tree and wait this out. Great fucking wall.
โอ้ทำไมเกมนี้มันค่อน ข้าง
Hey, if you're hiding, come out!
โอ้โหมันบอกนะครับว่าถ้าแอบอยู่ก็ไอออกมา
Show yourselves!
พูดเหมือนมันเล่นซ่อนแอบเด็กอนุบาล ไปได้นะครับ
Better to give up now before the dogs find you! What?
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรแค่ยิงยิงพลาดเฉยๆไม่มีอะไร ชิบหายแล้วไงครับผมจะเดาว่าหลังจากนี้ทุกคนจะได้ตายกันหมดนะครับเพราะว่าเอาแต่นั่งตามหาลาล่ากันอยู่นั่นแหละครับพระเจ้าจอร์จหมาป่าออกมาทั้งป่าขนาดนี้ ไอ้ใหญ่ใหญ่พี่เป็นดาราคนต่อไปไม่ใช่ยิงธนูเฉยๆ ปักกระบาลหัวเป็นรูอู้หู ทำไมมันต้องน่ากลัวขนาดนี้ไม่เคยมีเกมไหนที่หมาป่าน่ากลัวขนาด Tomb Raider แล้วนะเนี่ยพระเจ้าจอร์จมันกินกันโอ้ my god อ่าเครียดเราทำไงเครียดเราต้องขโมยของซากนะครับ มีมิวดีจังเลยมีธนูวางอยู่เต็มป่าเลยพี่น้องมันจะจุดไฟจุดไฟเรียกจุดไฟเรียกศัตรูเหรอฮะ โอ้โห บ้าไปแล้ว เอามันเราก็ค่อยๆเก็บไปนะครับมันมันคงไม่มีอะไร
You ain't gonna find anyone up here.
ไอ้พวกนี้ก็แบบบ่นกันอยู่ได้นะครับอยากจะรู้ว่ามึงอยู่กันยังไงไม่โดนฟาเธอร์ไม่ไตอัดมันเฉาะกระบาลเอานะครับ ต้องรีบสอยเพื่อนมันก่อนที่มันจะเห็นนะครับ บ้าตายตะกี้ยิงโดนอะไรฟะใบไม้ใบไม้ออกไปใบไม้ไม่เอา ไม่แน่ headshot ทำไมมีมีเพื่อนเยอะจังเลยฟะเพื่อน Facebook ด้วยปะเนี่ย โอ้โหสุดยอดครับทำลงไปได้ไงมองไม่เห็นเนี่ย <laughs> โอ้ยธนูเฉียวหัวเรา อ๋อมันต้องเพื่อนมันอยู่ตรงนั้นนะครับ ยังไม่เอา ยังไม่เอา เป็นนักล่าที่ดีนะครับ ต้องใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะเยเกอร์ อ่าเราก็เก็บค่อยๆเก็บธนูค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ไม่รีบไม่รีบ อ่านะอ่านะทำไมมันมีดูเหมือนมีที่ให้ห้อยโหนเยอะแยะจังฟ้า บ้านใครเขาสอนให้เดินป่าคนเดียวครับพี่น้อง อายา อียา อียารู้สึกอะไรไหมรู้สึกถึงความตายที่คืบคลานเข้ามาไหมรู้สึกไหมรู้สึกไหมรู้สึกไม่ไม่รู้สึกหรอกเพราะแม่งตะกี้มันไม่โดน นี่โอ้โห ไกลเกินไปแล้ว จะเข้าไปใกล้ เข้าไปข้างในหัวใจ โดนกามเทพลาลายิงธนูปักท้ายทอย นี่มันจะเริ่มกลายเป็นเหมือน Predator ของคุณอาโนจริงๆแล้วนะเนี่ย โอ้โห เวรแล้วครับยิงแล้วลืมว่าซากมันอยู่ไหนบ้างรูดศพไม่ได้อ่ะนี่ไงเจอ แล้ว
I was on the crew that was sent to the monastery. We saw a lot of dead soldiers in there.
ชิบหายทำไมมันเยอะอย่างงี้ฟะ
You see any Oni? Yeah, I... Look, I don't want to talk about it. Seriously, brother. What did you see? Look, whatever they are, whatever they're doing up there, it's some dark shit, all right?
ไปหาที่ส่อง สวยๆดีกว่า
I'm not going back, even if Father Matthias orders me.
เราไปหาที่ส่องงามๆกันดีกว่านะครับ นั่งตรงนี้ก็สวยดีนะครับ มันทำให้เราดูเท่ขึ้นนะครับ เพราะเรายืนอยู่บนปลายปีกพอดี อุลาล่า เอ๊ะ เอ้ามึงไม่เดินออกมากันฟ้าแล้วกูจะยิงอะไรเนี่ย ให้กูยิงต้นไม้เล่นมันก็น่าเบื่อเกินนะฮะ ทำไมเหลือตัวเดียวแล้วฟะ โดนเพื่อนทิ้งเหรอจ๊ะ นี่ เอาเฮ้ย เฮ้ยแล้วมึงเห็นได้ไงโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นี่มาเอี่ยวอะไร นี่มาเอี่ยวอะไรฟะ โอ้เอี่ยวอะไร มึงเอี่ยวอะไรเนี่ย พวกมึงเอี่ยวอะไร ทำไมมันมั่วอย่างนี้ กูยิงธนูไปลูกเดียวมึงเป็นอะไรมากไหมอ้า มันจะมีสามคนก็ แล้วแม่งจะมีหมาออกมาครับ โอ้ my god มึงมานี่เลยหมาหมา เฮ้ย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 หมา กูล้อหมาอยู่มึงเกี่ยวอะไรมึงมึงชื่อหมาเหรอพี่ ชื่อหมาเหรอพี่ headshot เลย อ้าวเจ๋งสิครับไม่มีหมาเฮ้ยดีฮะ โคตรเกลียดหมาเลยครับตรงนี้เป็นแบบพวกไอ้พวกหมาป่านรกแตกนะครับที่ที่แบบตัวใหญ่กว่าลาล่าสองเท่าอ่ะ วิ่งไล่กระทืบแล้วนะครับก็เออเป็นว่าผมคิดว่าโชคดีแล้วล่ะที่ไม่เจอหมาอะไรเงี้ยเราก็รีบไปกันดีกว่านะครับก่อนที่หมามันจะมานะครับ อุ้ยหล่าล่าเป็นไปได้ไงเนี่ยสบายใจเฉิบเลยเนี่ย
You there, Lara?
Alex, I've been trying to reach you all morning.
We just got to the beach. Boat's in pretty bad shape. Without the right tools, we might have trouble getting it up and running. Could sure use your help down here.
See what you can do. I'm on my way.
Watch yourself out there.
ก็ตลอดอย่างเงี้ยครับ คือผองพวกผองเพื่อนเรานะครับ มันไปไหนมาไหนนะครับ ชิวๆเลยครับ ไม่มีปัญหาอะไร ไม่มีใครยิงใครนะครับ แล้วมันก็แบบลาล่าเราไปก่อนนะ แล้วมันก็แบบไม่มีใครว่าอะไรเลยครับ ก็ไปชิวๆสบายๆนะครับ แต่พอลาล่าไปนะครับ โอ้โห แม่งยังมีกองทัพมานะครับ มาแบบดักรอลาล่าอยู่นะครับ ก็เจริญเถอะ โอ้ลาล่าลาล่า โอ้พระอาทิตย์ขึ้นสวยจังเลยลาล่าดูสิ ลาล่าดูดิพระอาทิตย์สวยจังเลยอู้ เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับของเพื่อนเราแม่งก็ไปเจอเรือมาอยู่ลำหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็ตั้งใจที่จะนั่งเรือออกจากเกาะนี้กันนะครับ ไม่ว่าลาล่าจะเตือนแค่ไหนก็ตามนะครับ มันก็บอกว่าโอ้ลาล่าเธอมันติงตองสิ้นดีนะครับ คิดว่าจะมีของอะไรแบบนั้นด้วยเหรอ พวกเราเป็นบุคคลวิทยาศาสตร์นะครับ เราจะมาเชื่อของแบบนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย ลาล่าก็บอกอ่ะกูช่วยก็ช่วยฟ้าเดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปซ่อมเรือให้แล้วกันนะครับ เรื่องก็เป็นแบบนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้นะครับก็ชมวิวไปเถอะครับ ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี ผมจะกินขนม สวยจังเลยเวลสวยจังเลย
Lara, are you there? Alex said that you're on your way down.
I should be there soon. I need to tell you something.
What's going on?
I don't think we can leave this island. Something is keeping us here. I have to go back to the monastery.
Are you sure?
Yes, Sam. I need you to keep this to yourself for now. I'm going to help Reyes fix that boat, but then I'm taking it inland.
Lara, I don't know about this.
Just trust me. It's the only way.
All right. You be careful.
ก็ตะกี้นะครับแซมแซมก็ได้บอกกับลาร่าไว้นะเอ้ยไม่ใช่ลาร่าก็ได้บอกกับแซมแซมไว้นะครับว่าจริงๆแล้วนะฉันจะไปช่วยซ่อมเรือมันจริงๆนั่นแหละแต่ซ่อมเสร็จแล้วอ่ะฉันจะนั่งกลับไปที่ปราสาทชายหื่นนะครับเพื่อไปหยุดคำสาปของฮิเมโกะให้ได้สักวิธีทางนะครับ ก็ฮาดีนะครับ
Damn it!
แม้แต่ตอนนี้เพื่อนเราก็จะต้องทรยศแล้วนะครับ
No!
อู้ นั่นดูน่ายิงดีนะนี่แน่เอาโอ้ยมันต้องปักเสานี้ครับนี่แน่ปักสิฮะยืนก็ยืนไกลทำไมไม่ปักครับ เย้ ตอนนี้ก็เป็นไงต่อฟะ เอ่ออ๋ออ๋อตอนนี้ต้องต้องปีนเสา นี่มีกระไดอยู่ตรงนี้นะครับ เราไปปีนเสาขึ้นไปเชือกด้านบนนะครับ เราก็สไลด์หนอนลงไปด้านล่างอีกเหมือนเดิมนะครับ วิวตรงนี้เหมือนแบบอารมณ์ฟ้าคายมากเลยนะปีนขึ้นไปเปิดเสาวิทยุให้เจสันโบรดี้นะครับ โบรดี้ฉันเปิดเสาให้แล้ว ปืนมาถึงร้านหรือยัง โอ้ถึงแล้วลาล่าขอบคุณมากเลย
It's too quiet.
ลาล่าบอกมันเงียบ มันเงียบเกินไปนะครับ ซึ่งเป็นบทพูดของตัวละครที่ส่วนใหญ่จะถูกโจมตีหลังจากนี้นะครับ เย้ มึงไม่ต้องเลยมึงไม่ต้องเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โห ให้กูเล่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย นี่เรากรอบเลยเราอร่อยกันแน่ โอ้โห ทั้งคู่เลยครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ไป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 ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห ผิดกฎหมาย ไอ้ผิด